กระบวนการผลิตกระดาษข่อยมีหลายขั้นตอนต้องใช้แรงกายและความอดทนอย่างมาก เพราะผลิตมือทุกขั้นตอนจึงทำให้มีราคาสูงและไม่มีใครผลิต เริ่มจากการเลือกต้นข่อยที่ไม่แก่หรืออ่อนเกินไป ใช้ได้ทั้งส่วนลำต้นและกิ่งเอามาลอกและฉีกย่อยเป็นเส้นบาง ต้นข่อยในช่วงฤดูฝนจะลอกง่ายกว่า เพราะชุ่มน้ำ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนจะแห้งและลอกยาก ต้นข่อยที่ตัดลำต้นและกิ่งมาจำนวน 1 ตัน จะลอกได้เนื้อเยื่อประมาณ 20-25 กิโลกรัม ขั้นตอนต่อไปคือนำเนื้อเยื่อที่ลอกออกมาไปหมักในโอ่งที่ผสมปูนขาวและแมกนีเซียมในอัตราส่วนปูนขาวและแมกนีเซียม 2 กิโลกรัมต่อเยื่อข่อย 3 กิโลกรัม เป็นเวลาอย่างน้อย 10 วัน เพื่อให้เยื่อข่อยนุ่ม จากนั้นนำไปล้างและต้มด้วยฟืนเป็นเวลาร่วม 1 สัปดาห์เพื่อให้เนื้อเยื่อเปื่อยและดึงขาดง่าย ขั้นตอนที่ใช้แรงมากคือการทุบเยื่อข่อยที่เริ่มเปื่อยให้แหลกละเอียดด้วยค้อนไม้บนเขียง เมื่อทุบละเอียดได้ที่แล้วจะนำไปผสมกับน้ำเปล่า จากนั้นใช้พะแนงซึ่งเป็นแม่พิมพ์กรอบไม้บุด้วยผ้ามุ้งวางลงในรางน้ำและเอาเยื่อข่อยลงละลายในพะแนงเกลี่ยแผ่ให้เต็มเสมอกัน เมื่อเกลี่ยได้เรียบแล้วยกขึ้นตาก ถ้าอากาศดีแผ่นใหญ่ใช้เวลา 1 วันและแผ่นเล็กครึ่งวันก็แห้งและลอกออกเป็นแผ่นได้ เยื่อข่อยที่ทุบละเอียดแล้ว 100 กรัม จะใช้เกลี่ยในแม่พิมพ์ขนาด 30 คูณ 50 เซนติเมตร เพื่อใช้ทำกระดาษเพลา 1 แผ่นสำหรับทำหัวโขนหรือใช้สำหรับวาดรูป แต่ถ้าจะทำสมุดข่อยเราจะใช้แม่พิมพ์ขนาด 230 คูณ 50 เซนติเมตร และใช้เยื่อข่อยที่ทุบละเอียดแล้วปริมาณ 600-700 กรัม เมื่อนำขึ้นตากจะรีดให้เรียบก่อนซึ่งในสมัยโบราณใช้ไผ่ซางแต่เราใช้ท่อ PVC แทน เราไม่ตากในแดดแรงๆ เพราะจะทำให้เนื้อเยื่อหดตัวแต่ตากในร่ม ขั้นตอนยังไม่จบเพราะต้องนำกระดาษที่ได้ไปผ่านการกรวดกระดาษ คือรีดให้เรียบโดยใช้เปลือกหอยสังหรือหินแม่น้ำขนาดใหญ่เหมาะมือ เมื่อรีดให้เรียบทั้งด้านหน้าและด้านหลังหนึ่งรอบแล้วจะเคลือบกระดาษด้วยกาวแป้งเปียกที่ทำจากแป้งข้าวเจ้า เพื่อทำให้กระดาษแข็งและเขียนได้ดี ในขั้นตอนนี้ห้ามถูกแดดเด็ดขาด เพราะกระดาษจะงอจากนั้นกรวดกระดาษอีกรอบให้ขึ้นเงาเสมอทั้งแผ่น